องคมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและรับฟังผลการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดลพบุรี เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 20 กันยายน 2567 พลเอกบัณฑิต มาลายอริศูนย์ องคมนตรี ในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษานำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดลพบุรี จำนวน 3 โรงเรียน ประกอบด้วย โรงเรียนบ้านเขาขวาง อำเภอพัฒนานิคม โรงเรียนบ้านโกรกรกฟ้า อำเภอชัยบาดาล และโรงเรียนบ้านลำโป่งเพชร อำเภอโคกเจริญ เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน และรับฟังปัญหาอุปสรรคของโรงเรียน เพื่อช่วยในการแก้ไขปัญหา อีกทั้งเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ ในการปฏิบัติงานของคณะครู บุคลากรและนักเรียนอีกด้วย ทั้งนี้นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะครูนักเรียน และผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ ได้รับฟังการรายงานแผนและผลการพัฒนาและการจัดการ ตลอดจนแผนการดำเนินงานในด้านต่างๆของโรงเรียน รวมทั้งปัญหาอุปสรรค ข้อขัดข้องอื่นๆ และข้อเสนอแนะของโรงเรียนในโครงการ พลเอกบัณฑิต มาลายอริศูนย์ องคมนตรี ได้กล่าวด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อดำเนินการโรงเรียนตามพระราชดำริ ให้เด็กนักเรียนได้รับการพัฒนา วิถีความคิดด้านคุณธรรม จริยธรรม การใฝ่รู้ใฝ่เรียน และเสริมสร้างการเรียนรู้ด้านทักษะอาชีพ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยการตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ ได้รับทราบข้อมูลทุกด้านทั้งความก้าวหน้าในการเรียนการสอน พร้อมทั้งรับทราบถึงสภาพปัญหา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรื่องของอัตรากำลังครู ที่บางสาขาวิชายังไม่มีครูมาทดแทนตำแหน่งที่ว่าง สำหรับโรงเรียนบ้านเขาขวางอำเภอพัฒนานิคม เข้าร่วมเป็นโรงเรียนเครือข่ายในโครงการกองทุนการศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช 2556 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งสิ้น 99 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 8 คน โรงเรียนบ้านโกรกรกฟ้า อำเภอชัยบาดาล เข้าร่วมเป็นโรงเรียนเครือข่ายโครงการกองทุนการศึกษา เมื่อปี 2556 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งสิ้น 48 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 12 คน และโรงเรียนบ้านลำโป่งเพชร อำเภอโคกเจริญ เข้าร่วมเป็นโรงเรียนเครือข่ายโครงการกองทุนการศึกษา เมื่อปี 2556 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งสิ้น 99 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 12 คน ทั้งนี้การดำเนินการจัดกิจกรรมของโรงเรียน ได้เป็นไปตามแนวทางพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 รวมทั้งยึดแนวทางในการปฏิบัติงาน 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์ เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพและมุ่งพัฒนาให้นักเรียน มีคุณธรรมจริยธรรม โดยเฉพาะให้นักเรียนสำนึกในความเป็นไทย เกิดความรักชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ซึ่งทุกโรงเรียนจะได้นำแนวทางดังกล่าว ปลูกฝังเพื่อให้เด็กเติบโตเป็นพลเมืองที่มั่นคง อยู่ในคุณงามความดี และสนับสนุนเด็กที่มีความประพฤติดี ให้ได้รับการศึกษาจนสำเร็จการศึกษาต่อไปครับ
ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญนายภิญโญ กันหา ผู้อำนวยการเขตพื้นที่